แต่วันก่อนมีคนบอกว่าให้ไปตาม คนชื่อ Hunter Prosper ซึ่งผมก็ไปดูแล้วก็แล้วก็เฮ้ยอาจจะเป็น TikTok ที่น่าสนใจที่สุดที่เคยดู เขามีหลายรูปแบบนะฮะเขาตั้งคำถามอะไรบางอย่าง เช่น สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตที่คุณเคยมีคนบอกคุณนะฮะแล้วเขาก็ตั้งกระปุกไว้แล้วก็มีคนมาเขียนเป็นที่ที่สาธารณะแล้วเขาก็มาอ่าน สิ่งน่าสนใจเกี่ยวเกี่ยวกับ TikTok คนนี้ก็คือว่าเราให้ค่ากับ conversation หรือว่าการพูดคุยน้อยเกินไปหรือเปล่า ใน งานวิจัยของมหาวิทยาลัยชิคาโกเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะ จริงๆเนี่ยเราถูกออกแบบมาให้เป็นสัตว์สังคมนะฮะ แต่ในสังคมยุคใหม่เนี่ยเรากลัวการที่จะพูดคุยกับคนอื่นมาก ๆเลยนะครับเรากลัวเพราะเรากลัวที่จะรู้สึก อึดอัดใจคนอื่นรู้สึกอึดอัดใจกับเรา รู้สึก เรากลัวละอายว่าจะทำให้ คนอื่นเขาปฏิเสธเรานะฮะ แล้วก็ปรากฏว่าจริงๆต้องบอกว่าไอ้ความคิดนี้เนี่ยมัน เยอะเกินกว่าความเป็นจริงไป นะครับมนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่สมองส่วนหน้าตาแล้วก็ระบบ neocortex ทั้งหลายเนี่ยนะฮะถูกออกแบบมาเพื่อการสนทนาเลยนะต้องใช้คำนี้นะฮะ เราก็แตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นด้วยนะฮะเรามีไอ้ส่วนตรงนี้เยอะมาก นะครับแล้วก็การทดลองหลาย ๆ อันเนี่ยเขาบอกว่า คนที่มี deep conversation คือการพูดคุยแบบจริงจังกับคนแปลกหน้าหรือกับใครก็ตามเนี่ยนะฮะ จำนวนที่มี deep conversation เนี่ยเพิ่มอัตราความสุขขึ้นอย่างมาก หรือกล่าวโดยอีกนัยหนึ่งก็คือว่าเวลาเราบอกว่าความสัมพันธ์มันเกี่ยวข้อง กับความสุขของเราเยอะๆ จริงๆไอ้ความสัมพันธ์ที่ว่ามันคือ deep conversation หรือการพูดคุยอย่างลึกซึ้งนะฮะแปลกมากที่ทุกวันนี้เราไม่เรามีน้อยลง นะฮะเรามี deep conversation น้อยลงเพราะอะไร ทุกท่านน่าจะพอเดาออกนะฮะเพราะว่า ถ้าเราไม่อยู่กับโลกของเราเองในโซเชียลมีเดียก็คือไถมือถือไม่ได้คุยกับคนรอบข้างเนี่ยนะฮะเราก็อยู่กับอะไรบางอย่างทำนองนี้ ไม่ต้องเอาอะไรมาก แค่เราไปนั่งกินข้าวด้วยกันสมัยก่อนที่ยังไม่มีโทรศัพท์เนี่ยนะฮะเรามี deep conversation กับคนในโต๊ะมากกว่าแน่นอน เขาบอกว่า deep conversation ที่มันมีความหมายกับมนุษย์เนี่ย มันสำคัญที่สุดในการเจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆนะครับอธิบายอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าการเจอหน้ากันแบบตัวเป็นๆเนี่ยนะฮะเราเห็นทั้งภาษาทั้งภาษากายทั้งโทนเสียงมันถึงครบถ้วนสมบูรณ์ ตามระบบการสื่อสารของมนุษย์นะฮะเขาบอกการทดลองจำนวนมากเนี่ยอย่างอาจารย์คนนี้เขาก็ไปให้เด็ก เอ็ม บี เอ ลองมี วันแรกเลยนะเจอกันวันแรกเนี่ยให้มี deep conversation กัน ยี่สิบ นาทีนะฮะแล้วเขาจะมี leading question ถามคำถามต่างๆ ให้อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า survey ก่อนและหลังจากการคุย ยี่สิบ นาทีเนี่ยนะฮะค้นพบว่าเด็กทั้งห้องอ่ะมีความรู้สึกดีขึ้นกับคลาสเนี่ยโดยรวมทั้งหมดเลยกับเพื่อนทั้งหมดเนี่ยเลย เพราะว่าได้มีโอกาสที่จะพูดคุยในเชิงลึกซึ้งนะครับ conversation เหล่านี้เนี่ยสร้างความสุขได้เยอะมาก แล้วการมี conversation แบบนี้เป็นเรื่องสำคัญใน ในมนุษย์ยุคปัจจุบันที่ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่เราอยากกลับมาตั้งคำถามว่าอย่างนี้ครับว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยนะฮะคุณมี conversation ที่ลึกซึ้งเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ย เมื่อไหร่ คุยกันแบบครึ่งชั่วโมงโดยไม่จับโทรศัพท์เลยนะ เมื่อไหร่ นะฮะเพราะถ้าเกิดว่ามันนานแล้วเนี่ยนะผมคิดว่าเป็นโอกาสดีนะที่จะกลับมาคิดเรื่องนี้ว่าเราต้องหาโอกาสในการมีบทสนทนาที่ลึกซึ้งกับผู้คนรอบข้างเรามากขึ้น อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ของความสุขที่เรากำลังตามหาอยู่ก็ได้นะครับ